นะครับมื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านตะดอบ
อันนี้
นี่
ครับอยู่กับ
ตัวนี้เฮ็ดมาจาก
อ่า
งานครัวได้นี่
นะฮะ
ใบใบมีดโรตารี่
ใบมีดโรตารี่ครับอันนี้มีดทรงโรตารี่สำหรับแบบฝักแบบหยังนะครับ
แม่น
อันนี้ก็มีดโต้มีดพาบ้านเฮานะครับอันนี้อยู่โรงงานสร้างปุกสร้างดวงสร้างเอกนะครับ
อ่า แม่น
อยู่บ้านตะดอบต้นตำรับมีดของศรีสะเกษที่เป็นขึ้นชื่อเลยศรีสะเกษตรงมานี่ครับกับมาศรีสะเกษนะครับ
หลายสร้าง
อืม
ส่งขายทั่วประเทศครับนะครับทั่วประเทศนะครับถ้าผู้ใดอยากได้อยากสั่ง
แล้วแต่สิสั่ง ออเดอร์ได้
ถ้าอยาก ถ้าอยากได้ส่งใดนี่ ผมจะบอกเลยนะครับนี่
ได้ได้หมดทุกช่อง
ได้บ่สุส่งให้แต่ออก
แม่น มีแบบ
ออกแบบมาเฮ็ดได้เบิดเครื่องมืออยู่นี่ครบทันสมัยมีตั้งแต่แบบทางแบบโบราณกับมีแบบสมัยใหม่
แม่น แม่นครับ
เดี๋ยวทำไมมันก็มี
นะครับแบบสมัยใหม่นะครับ
ดัดแปลงประยุกต์ไปเรื่อย
ดัดแปลงครับบ่มีขายในโลกมีหม่องเดียวครับเพราะว่าดัดแปลง
handmade
นี่ handmade นี่คือเอกลักษณ์
ชิ้นเดียวในโลก
เสน่ห์ของหม่องนี้คือเอกลักษณ์ของนำมาเมืองไกลๆครับเนี่ยเล็กเล็กเนี่ยนี่สร้างเอาตัดได้ไหมครับเนี่ย
เอาแก๊สตัด
เอาแก๊สตัดต้องใส่แก๊สตัดนะครับ แก๊สตัดอู้
ก็แล้วแต่ตะกี้
น้ำหนักอะรับประกันเรื่องความคงทนความเหนียวได้เพราะว่าเล็กดีแฮะครับ เล็กเนี่ยครับเล็กเหนียวเฮา
ตะกี้ว่าท่านมี
ตัดสารอย่างดีนะครับ
มีแก๊สเป่าก็เอาไปสุไฟแล้วมาตัด
นะครับ อ่า อันนี้ผมเป็นส่งมีดพามีดโต้บ้านเฮาเนี่ยครับผมเอาไปให้พ่อใหญ่พอดีเพิ่นอยากได้นะครับ
อืม
แต่มีดผมจะเอาส่งมีดไปไปเผยแผ่กับส่งมีดบ่ค่อยใครเห็น
ส่งส่งบ้านตาดอบนี่มันสิเอลเอลออนเด้เออมันสิเอลออน
เอ๊ะ เอ๊ะ เอลออนวะ เอลออนเออ
มันบ่คือกับบ้านบ้านโนนแย่บ่คือกัน
เป็นคง
เออ มันจะมีลายเส้นนะครับเนาะ
เออมันบ่มันสิโค้งรับ
มีดีอันคนละแบบคนละทรง
อ่าคนละแบบเออเออ
ส่ง
เนี่ย
แอลมันน้อย มีดบ้านตาดอบแอลมันสิน้อย
กะ กะ กะ
อืม
ก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ
แต่มากัน
เออ
หม่องไป
มาอันนี้ขนาดเลยดิ
ซุปซาง
เออ
แอลมันน้อย
เออ
มีดบ้านตาดอบนั่น
เขามือ
ดีดีครับ ดีสุดยอดสุดยอดครับอ่ะ
อืม
โอเค
นี่สร้างมันก็รับกำลังรับคมให้ครับ
เออ แบบส่งนี่
เพราะว่า
จิตใจผมจิตใจผมอยากได้นี่ผมมักส่งมันมันทุนแรกดีไหมมันส่งมันเขาเรียกกันถ้าภาษาฝ
เขามือ
ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าหลักพลศาสตร์นะครับหลักพลศาสตร์ แต่ว่าบ้านเฮานี่บ่ลงทั้งวิทยาศาสตร์ภูมิปัญญาล้วนๆครับภูมิปัญญาล้วนๆคำนวณโดยประสบการณ์ครับคำนวณด้วยประสบการณ์คำนวณด้วยประสบการณ์นะต่อไปนะครับ
แมน แมน
ตามหามีดตามหาหยังกะผมแนะนำเนาะบันตะดอมาถามหาสร้างดวงสร้างเอกสร้างปุกเนี่ยเดี๋ยวผมสิพามานี่เลยหมองนี้โรงงานนี้
ได้
ลงพิกัดให้พร้อมเลยที่
เออลงเออลงที่การสุดยอดเนี่ยนี่ผมพามึง
ปักหมุดให้แน่
เออผมพามึงในเนี่ย อันนี้เครื่องตีเสียมนะครับเนี่ย ระดับโรงงานเลยเลยดิเครื่องตีเสียมนะครับเครื่องนี่นี่แบบยังเราข้างหลังก็เป็นแบบเครื่องทานหินทานหยังเขาอะนะครับ มีโอกาสจะพาเมืองยักษ์หลอกเนาะเดี๋ยวหาโอกาสว่างๆโอเคครับก็
อืม มีโอกาสมาเบิ่งมาเขาตี
ต้องบอกล่วงหน้านำสร้างมันสิได้อยู่นั่นแน่ล่วงหน้าเอา
โอเค โอเควันนี้ก็รัด
แล้วสิได้ติดต่อไปให้
อันนี้ก็รัดไป
ทางเพิ่นสิได้อยู่เนาะ
แม่นลางเทื่อ
โอเค
มาลางมือก็สร้างมือก็ออกไปขายเสียมขายมีด
เอ อ
เออจับเลย
ตามที่เพิ่น
เออ
ลูกค้าเพิ่นอันนี้ไว้
จับใหม่
อ่าโอเคครับเดี๋ยวพอการ
ไปสิจับใหม่
ครับผมสวัสดีครับ
คลิปหน้าครับสวัสดีครับ